ฮิรากิเซจิ เรียนอยู่ชั้นม.5 ตอนนี้กำลังอยู่ในโลกอัศจรรย์ที่แตกต่างกับโลกของเรา ผมได้กินผลไม้วิวัฒนาการ status แค่เลเวล1แต่ร่างกายเหมือนได้รับตัวช่วย
ฉันชอบนาย
เอ๊ะโอ๊ยโอ๊ย
แต่งงานกับฉันเลยเธอ
จู่ๆก็ถูกกอริลลาขอแต่งงาน ชีวิตต่างโลกของผมจะกลายเป็นแบบไหนนะ
มาเริ่มกินกันเถอะ
เทียบกับเรื่องนี้แล้วน่ะปล่อยฉันไปก่อนได้ไหม
ไม่ได้เพราะว่าเซอิจิคือสามีของฉัน
ฉันน่ะเป็นมนุษย์ ส่วนแกน่ะเป็นกอริลลาเหม็นหึง แล้วเราก็ต่างเผ่าพันธุ์กันด้วยนะ
เขาไม่ใช่กอริลลาเหม็นสักหน่อยอะเขาคือซาเลีย
อยู่ดีๆจะใส่ฟิลเตอร์ทับบ้าอะไร เฮ้ย
ถ้าเซอิจิหิวแล้วก็ต้องกินข้าวสิ
บ้าจริง อร่อยที่สุดเลย หน่อยเป็นแค่กอริลลาแต่กลับเก่งขนาดนี้
ก็จริงสิเสื้อผ้าของเซอิจิขาดวิ่นแล้วฉันทำตัวใหม่เอาไว้ให้ด้วยนะ
แกทำเหรอ กอริลลาตัวนี้เป็นแม่ศรีเรือนเกินไปแล้ว
นี่ฉันเป็นแม่สีเรือนได้เหรอเนี่ย
มันก็แน่นอนอยู่แล้วถ้าสามีแกก็เป็นกอริลลา
ในเมื่อนายพูดแบบนี้งั้นก็แต่งงานกับฉันเถอะนะ
เฮ้ยฉันบอกแล้วไงว่าให้ไปหากอริลลา
ทำเป็นเขิน
ผลไม้วิวัฒนาการชีวิตผู้ชนะแบบไม่ทันตั้งตัว
やられてばっかそんな人生100倍返した。とりあえずだってなんだっていい、ここから踏み出そう。できないって理由ばか並べたら言い訳レベル150億でしょ。僕らのシナリオは僕らの手の中、描く未来は自由でいい。優しさと強さと誠実さを持ってこのフィールドを旅してゆこうよ。新しい扉から恐れは捨てて呪文を唱える時だ。エボリューション。
วิวัฒนาการขั้นสุด สาวงามร่างเปลือย
บ้าจริงต้องรีบคิดหาทางหนีออกจากนรกแห่งนี้ แต่จะหนีไปไหนอะ จริงด้วยส่วนที่ระบายสีดำบนแผนที่ในเมื่อลิงเจ้าปัญญาไม่รู้งั้นเจ้านี่ก็คงไม่รู้ ฉันต้องออกจากป่าตรงนั้น
นายคิดอะไรอยู่นะ
เฮ้ ย
จะบอกนะว่ากำลังคิดถึงฉันนะ
หุบปากไปเลยจะว่าไปแล้วถึงจะเพิ่งมาถามตอนนี้ทำไมแกถึงพูดได้เล่า
ก็เพราะฉันหาหนังสือเล่มหนึ่งเจอแถวแถวถ้ำนะ
ถ้ำเหรอ
พออ่านเล่มนี้จบมันก็พูดไปเลย
อ๋อ เวทมนต์ในชีวิตประจำวัน เอ๊ะก่อกองไฟเสกน้ำหนึ่งแก้วและยังมีเวทมนต์ที่ทำให้เสื้อผ้าแห้งเร็วๆด้วยไม่ว่าวิธีไหนก็ดูสะดวกแล้วเวทมนต์ชะล้างมันคืออะไรเหรอ
สามารถขจัดฝุ่นและคราบสกปรกบนตัวให้สะอาดหมดจดได้ไง
อะไรนะ ถ้าเป็นแบบนี้ ก็ไม่มีภาพอาบน้ำให้ดูแล้วอะสิ
นายคิดอะไรอยู่อ่ะ
อย่าทำแบบนี้สิ
เรียนรู้เวทมนต์ในชีวิตประจำวัน
ฮะ
เรียนรู้ skill อย่างรวดเร็วอีกแล้วเหรอ
ซีจิข้าใจเย็นแล้วนะรีบกินเถอะ
ฮะ อย่าพูดมากนะเจ้าบ้านี่อยู่ห่างๆฉันเลย
ฉันเป็นตัวเมียไม่ใช่เจ้าบ้าสักหน่อย
นี่เจ้ากอริลล่าเหม็นหึงเรียกว่าเจ้าบ้าก็พอแล้ว
และฉันก็ไม่ใช่กอริลลาหมินด้วยนะเขาคือซาเลีย
ฉันไม่สนว่าแกจะเป็นอะไรเจ้าโง่เจ้าโง่
อ๋อฉันเข้าใจแล้วจริงๆแล้วนายไม่อยากเรียกฉันว่าซาเลียแต่อยากเรียกว่าที่รักให้ตายสิที่รักนี่ขี้อายจังนะจุ๊บว่า
แกคอยดูเถอะฉันจะต้องหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ อ๋อ
โอ้
ตอนนี้ น่าจะหนีไปได้แล้ว
อุ้ย
กระดึบกระดึบไง ยา
เซจิ นายไม่เป็นไรใช่ไหม ดีจังที่ไม่เป็นไร
เจ้าบ้านี่
นายไม่เป็นอะไรจริงๆเหรอ
ฉันไม่เป็นไร เป็นห่วงฉันจากใจจริงเลยนะ ก็แค่เพราะต่างเผ่าพันธุ์กัน ฉันก็ปฏิเสธความหวังดีของเขาฝ่ายเดียว
เคยสิ้นหวังกับมนุษย์ จึงสาปแช่งทุกอย่างบนโลกจนถึงตอนนี้ก็ยังลืมไม่ลงเลย รีบช่วยให้ฉันออกไป จากความมืดมิดนี้ทีเถอะ
เหมือนสามีภรรยาที่แต่งงานใหม่เลย
หุบปากไปเลย
อ๋อจริงสิวันนี้เป็นวันสำรวจนะ
สำรวจเหรอ
ใช่ ฉันกำลังพาลิงเจ้าปัญญาไปตามหาผลไม้วิวัฒนาการอยู่นะ เซจิรู้จักผลไม้วิวัฒนาการไหมอะ ผลไม้วิวัฒนาการเจ๋งมากพอกินเข้าไปจะกลายเป็นจุดสูงสุดของเผ่าพันธุ์
จุดสูงสุดของเผ่าพันธุ์หมายถึงฉันจะกลายเป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างนั้นเหรอ
อีกอย่างก็คือถ้ากินผลไม้วิวัฒนาการ11ลูกขึ้นไปจะตายได้
แต่ฉันอะกินไป10 ลูกแล้วนะ
ฉันกินไป10ลูกแล้วก็เลยเก็บมาอีกจำนวนหนึ่งตั้งใจจะมอบให้สามีในอนาคต แต่ก็ไม่รู้ว่าใครมาแย่งไป
เอ๊ะจู่ๆมีลางสังหรณ์ที่ไม่ดีเลยแฮะ
ฉันจะฆ่าคนที่ขโมยผลไม้ไปให้ได้เลย
ขอโทษฉันผิดไปแล้วฉันเป็นคนขโมยเองตอนนั้นหิวก็เลยเผลอกินไปนะ
อ๋อที่แท้ก็เป็นเซอิจินี่เองอ่ะฉันให้อภัยละกัน
เอ๊ะจริงๆเหรอ
แต่ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องแต่งงานกัน
ไม่เอา
เซอิจินี่นายเกลียดฉันขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันไม่ได้เกลียดหรอกก็แค่
โอ้ย งั้นก็แต่งงานกับฉันเลยเถอะ
ทำไมถึงมีชุดนี้ด้วยแล้ว
ถ้างั้นฉันจะไปล่าสัตว์แล้วนะ
โอ้ เดินทางปลอดภัยนะ
โอ้ย
ถึงไม่รู้ว่าเจ้ากอริลล่านั่นจะหน้าแดงไปทำไมแต่ก็หนีไปก่อนเถอะ จะต้องหนีออกจากป่าในคราวเดียว
คุณซากิยะเราต้องรอถึงเมื่อไหร่ถึงจะได้ต่อสู้กันจริงๆอ่ะอยากไฟแล้วเนี่ย
ผู้กล้าแล้วแต่ถ้าเอาแต่ฟันดาบไม้ก็ไม่มีทางเติบโตขึ้นหรอก
สิ่งสำคัญคือทำความคุ้นเคยกับอาวุธก่อน
ตอนที่เพิ่งมาถึง ทุกคนยังรู้สึกว่าสบายมาก
ข้าขอสั่งผู้กล้าอย่างพวกเจ้าทุกคนรีบไปปราบปรามจอมมารที่คุกคามโลกใบนี้เถอะ ในโลกใบนี้สมรรถภาพทางร่างกายของพวกเจ้าเหนือกว่าคนธรรมดาถ้าพยายามฝึกซ้อมก็เป็นกำลังรบที่แข็งแกร่งพอคิดแบบนี้แล้วก็ไม่กลัวอะไรเลยใช่ไหม
โอ้โหเฮ้ยพวกเราแกร่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
งั้นก็ง่ายนะสิ
แต่มาดูตอนนี้แล้ว
ถึงเวลาให้พวกเราไปตี monster ได้แล้วมั้ง
แผนยังคงเดิมพรุ่งนี้ซ้อมฟันดาบเสร็จก็จะเริ่มการซ้อมรบแบบง่ายๆแบบนั้นแหละ
เจ้าหมอนั่นมันทำบ้าอะไรเนี่ย
อะไรของเขานะ
พร้อมไฟจริงๆนะเนี่ย
จะซ้อมอิสระด้วยกันไหมรุ่นพี่คานาสกิ
แต่ในสถานการณ์แบบนี้
ทุกคนก็ไม่พอใจเหมือนกันนั่นแหละเริ่มทำเรื่องที่กำลังของเราทำได้เถอะ
ก็ถูกนะ
<laughs> สุดยอดไปเลยอิสรภาพสวยงามที่สุดเลย
เซจิ รอฉันด้วยเซจิ
ยายตามมาด้วยแล้วเนี่ยกอริลลากำลังวิ่งแบบสุดแรงเกิ
ไม่ได้ถามนั้นมันคือ
น อย่าพูดมากนะ skill ชั่วพริบตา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 
เซจิ
หนีมาถึงที่นี่น่าจะ รู้สึกกดดันแบบแปลกๆฮะ
เซ จิ
นี่คืออะไรนะ รบกวนด้วยนะครับ
นี่เป็นครั้งแรกนะเนี่ย ที่มีมนุษย์มาเยือนห้องของข้า แล้วที่เจ้ามาเยือนห้องของข้าได้ ข้าจะคิดว่าเจ้าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งได้สินะ
เจ้าหมอนี่มันยังไงแค่ดูก็รู้สึกว่าอันตรายมาก ขุนนางชนชั้นสูงแห่งความมืดเซนอส แต่มีแค่เลเวล1เองไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่นา
<laughs> งั้นเจ้าดูใหม่สิเมื่อกี้ข้าหลอกเจ้านะ
เอ๊ะ เลเวล 1,500 เหรอ
ข้านึกว่ามนุษย์คนแรกที่มาเยือนห้องของข้าจะเจ๋งแค่ไหนซะอีกนะ
ฮะ
ที่แท้ก็เป็นแค่ตัวกระจอก
ฮะ ทำไมแกถึง ทำไมแกถึง
อย่างนี้ที่มาทันเวลา
ซาเรีย ทำไมล่ะทำไมแกต้องช่วยฉัน ซาเรีย ซาเรีย
ในที่สุด นายก็ยอมเรียกชื่อของฉันแล้ว
ฉันจะเอายาฟื้นฟูพลัง
ฉันโดนโจมตีเมื่อกี้นี้ตอนนี้ได้ตายไปแล้ว skill ของไกเซอร์คองศักดิ์ศรีแห่งราชาแม้สถานะที่ตายแล้วก็ยังเคลื่อนไหวได้ชั่วคราวแต่ก็ ไม่นานนักหรอก
แล้วทำไมแกต้องช่วยฉันด้วยเล่า อย่าว่าแต่เป็นคนที่ชอบเลย ฉันไม่ได้มองแกเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันแถมยังพูดจาทำร้ายจิตใจแก แต่ทำไมแกถึงได้
เซอิจิ ที่จริงนายจิตใจดีมาก นายไม่ได้กลัวฉันเลยและอยู่ร่วมกับฉันได้ เพราะฉะนั้น อยู่กับนายฉันมีความสุขมาก
ซาเรีย
นี่เป็นคำขอสุดท้าย เซอิจิ ยิ้มหน่อยสิ
อืม
ความรักของไกเซอร์คองกับมนุษย์ยังงั้นเหรอ มันน่าเบื่อสิ้นดีเลย
แกจะไป เข้าใจอะไรแล้ว เฮ้ย ซาเรียนะ เฮ้ย ซาเรียเขานะ เฮ้ย อย่า เป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนมากเลยนะ
เฮ้อ ไม่นึกว่าเจ้าก็จะรู้สึกกับกอริลลา
ใช่แล้วฉันน่ะ
อ้าว อุ้ย
ใช่แล้วฉันชอบซาเรียชอบมากด้วย
เซอิจิ
ฮะซาเรีย หน่อย โอเชียนอิมแพ็ค
เมจิกโฮ
อะไรนะ
อย่าเสียแรงเปล่าแกเอาชนะข้าไม่ได้หรอกเลิกต่อต้านแล้วยอมรับความตายเถอะ
ไม่ ฉันยังไม่ได้ตอบรับความรักของซาเรียเลยแล้วยังไม่ได้วิวัฒนาการขั้นสุดท้าย ชั่วพริบตา
อะไรนะ
ชั่วพริบตาอย่า
เรียนรู้แก่นแท้ของลมกด
เซอิจิ
<laughs> ข้าแพ้แล้ว ขอบคุณเจ้านะ ที่ทำให้ ข้าได้เห็นความรักที่งดงามและน่าตื้นตัน
นี่มัน
มารี ข้าจะไปเจอกับเจ้า เดี๋ยวนี้แหละ ครั้งนี้ข้าจะปกป้องเจ้า ด้วยพลังแห่งรัก
ฮะ ซาเดีย ซาเดีย
เซอิจิ ฟังฉันนะ
ซาเดีย
ฉันน่ะ อยากเป็นภรรยาของเซอิจิเหลือเกินนะ ขอบคุณนายนะ
ซาเดียไม่ได้อย่าไปนะ หา
เซอิจิ
โอ้โอ้อาเอาอา
เซอิจิ นายจำฉันได้หรือเปล่า
หรือว่าเธอก็คือซาเดียเหรอ
ใช่
อะไรนะ
ขุนนางชนชั้นสูงแห่งความมืดเซนอสได้กลายร่างไปเป็นปีศาจ ของดยุคเซนอสเซฟอร์ดเมื่อประมาณ 1,500 ปีก่อน เขาเป็นผู้ปกครองยอดเยี่ยมที่ประชาชนเคารพรักและเป็นครูผู้สอนวิชาดาบของเหล่าผู้กล้า แต่เนื่องจากแผนชั่วของพระราชานั้นเขาได้ถูกประเทศชาติที่เขารักยิ่งและภรรยาหักหลัง ผู้สนับสนุนเขาอยู่เบื้องหลังอย่างเงียบๆก็คือสาวใช้มารี ความรักที่เธออุทิศทุ่มเทได้ปลอบโยนหัวใจของเซนอส ทว่าพระราชากลับยื่นกรงเล็บมารใส่พวกเขา มารีได้ใช้ชีวิตของเธอปกป้องเซนอสเอาไว้ แต่ว่าเซนอสที่สิ้นหวังทุกสิ่งแล้ว ได้แปลงกลายเป็น monster อยู่ในส่วนลึกของป่าแห่งรักเศร้า โดยมีโครงกระดูกอยู่เคียงข้างและปลีกวิเวกตั้งแต่นั้นมา
โลกนี้มันโหดร้ายเหลือเกิน
เศร้ามากเลยนะเซอิจิ
ถึงแม้ว่าเราจะทำได้แค่ส่งเซนอสไปหามารีแต่แบบเนี้ยจะต้องดีต่อพวกเขาแน่นอน เอาละตั้งสติหน่อย ขอฉันดูหน่อยอ๋ออันนี้ดีเลยซาเดียใส่ชุดนี้เถอะ
อ๋อ
ที่เหลือก็ยังมี โห นี่มันคือนี่ซาเดีย เนี่ย เอ๊ะ
เรียนรู้ skill ปลอมตัวการทำตัวให้กลมกลืนตาพันลี้ใช้เวทมนต์คุณลักษณะมืดได้แล้ว เรียนรู้ skill ผู้ก่อตั้งวิชาดาบปกป้องสำนักเซฟอร์ดเรียนรู้ถึงแก่นแท้ของแสงวาบหมอกเมฆ
นี่เมื่อกี้นี้คืออะไรเหรอ
เป็นของขวัญจากสวรรค์นะ
หอ สุดยอดเลยเซอิจิจะหล่อขึ้นแกร่งขึ้นอีกใช่ไหม
เอ๊ะ หล่อขึ้นอย่างนั้นเหรอ
ยืนยันการได้รับค่าประสบการณ์จำนวนมากตอนนี้เริ่มวิวัฒนาการขั้นสุดท้าย
ฮะ ฮะ
เซอิจินายจะตายไม่ได้นะ
ที่แท้ก็คือวิวัฒนาการขั้นสุดท้าย หืม เป็นอะไรเหรอ
เซอิจินายหล่อขึ้นจริงๆด้วยล่ะ
งั้นเหรอ จริงสิซาเรียต่อไปจะทำยังไงดี
พอแล้วหล่อมากแล้ว
เอ๊ะ ฉันอยากไปจากป่าแห่งนี้เนี่ย
เอ๊ะ
อีกอย่างหนึ่งพูดยังไงดี
ไม่ว่านายไปที่ไหนฉันก็จะตามนายไปด้วยนะ ที่ที่มีเซอิจิอยู่ก็จะมีฉันด้วย
อย่างนั้นเหรอขอบคุณนะ ฮะ อะไรอ่ะ
กระผมเป็นผู้ดูแล dungeon เอ็ดเวิร์ดลิวเซนซูสไตล์บาวเฮดเฮบัสครับเนื่องจากชื่อยาวไปเรียกกับผมว่าคุณแกะแล้วกัน
คุณแกะ
เหรอ
คุณเป็นคนแรกที่เคลียร์ dungeon ได้กับผมก็เลยปรากฏตัวขึ้นมาไงครับ
ตัวเล็กจังแล้วโผล่มาช้าเกินไปไหมเนี่ย
นั่นก็เพราะว่าขั้นตอนการวิวัฒนาการของคุณมันตลกมากยังไงล่ะ
โอ้ยแน่
เอาละเอาละที่กับผมมาก็เพราะว่าจะให้ของรางวัลที่เคลียร์ dungeon ได้
รางวัลเหรอ
ใช่แล้วชุดปลูกผลไม้วิวัฒนาการและแพ็กเกจทัวร์10 วัน
อ๋อ
สุดยอดเลย
ผลไม้วิวัฒนาการปลูกได้ด้วยเหรอ
ยังมีอีก
ทำไมของฉันเป็นหมวกกันน็อกเล่า
นี่ไม่ใช่หมวกกันน็อกธรรมดานะ กระผมใส่ความสามารถพิเศษให้มันด้วยล่ะ
เอ๊ะความสามารถอะไรอ่ะ
เวลากินข้าวปากจะขยับได้เอง
ไม่ได้เรื่อง
ดีละสิ่งที่ควรให้ก็ให้ไปแล้วได้เวลาส่งพวกคุณออกไปนอกป่าแล้วล่ะ
เฮ้เร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ดูคุณทำหน้าตื่นตกใจเข้าสิ <laughs> คอยดูเถอะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ไว้เจอกันคราวหน้านะครับ <laughs> กับผมจะรอคอยการพบกันท่านเซอิจิ
ที่นี่คือนอกป่าเหรอ
นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมาข้างนอกเลยนะ ที่แท้ด้านนอกป่ามันกว้างขนาดนี้
เอาละ เราต้องออกเดินทางแล้วนะ
<laughs>
การผจญภัยครั้งใหม่ของเราเริ่มจากตรงนี้ ถึงแม้ไม่รู้ว่าอนาคตจะต้องเจอกับอะไร แต่ว่า
ฉันตั้งตาคอยมากเซอิจิ
ขอแค่ได้อยู่กับซาเรียไม่ว่าเจออุปสรรคอะไรเราจะเอาชนะได้แน่
ฉันก็บอกไป ตั้งนานแล้ว ว่าอย่ามากวนฉันนะ
Moonlight Walk 昨日の月明かりが夜の隙間から呼んだけど囚われてた。いざなう君の声と指先が描くないのねえ、僕は暗いから君とのドアを信じていてた。 Walking the moonlight ずっと君と歩いていこう。道の先は誰も知らぬエルドラド Singing in the moonlight そっと歌いながら探そう。声重ねて迷わないように Fly me to the moon。はい、ห้องเรียน status ของเซอิจิในวันนี้
เร็วจัง
ขอโทษที่รบกวนเนื่องจากเวลาของเรามีไม่พอ ก็เลยต้องจบลงเพียงเท่านั้น ขออภัยด้วยครับ
ขอโทษด้วยครับ เราเดินผ่านป่ามาถึงเมืองหลวงแต่สิ่งที่รอคอยเราอยู่กลับเป็น monster ที่แสนน่ากลัวซะที่ไหนผู้ที่ปรากฏตัวออกมาคือนักรบหญิงลึกลับ ตอนต่อไปอัลเทเรียแห่งภัยพิบัติผมชอบพี่สาวซึเดเระครับ